เจ็ด เคล็ดลับวิธีทาสีอีพ็อกซี่สีอุตสาหกรรมให้งานไม่พังใน
ซื้อสีอะไรดี อี พี ที่ สามสิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมคุณหนุ่มและคุณหมีอีกตามเคยในซื้อสีอะไรดีนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เรามาถึง อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วครับ วันนี้ Epoxy อีกแล้วครับท่าน เพราะว่าคนถามมาเยอะมากจริงๆครับ เป็นตอนอะไรครับคุณหมี
ก็เป็นตอนที่รอบที่แล้วนะครับ เราพูดถึงวิธีการเลือกซื้อสีอีพ็อกซี่สีโพลียูรีเทน
อืม
ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ควรรู้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพี่ๆช่างนะครับ
อืม
หรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยหลายๆคนเวลาจะใช้งานตัวนี้
อืม
ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงทำยากไหม
ใช่
จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้เคล็ดลับบางอย่าง
อืม แหม
ที่มันแตกต่างจากสีน้ำ
พูดซะน่าฟังเลยครับ เจ็ด เจ็ดเคล็ดลับจะเป็นอะไรบ้าง ก่อนจะไปเริ่มข้อหนึ่งนะครับ รบกวนคุณผู้ชมนะครับ ทางบ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราโฮมเพนซื้อสีอะไรดีนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่งเลยดีกว่าครับ คุณหมีครับ
ครับผมก็คือเรื่องของการซื้อของครับ
อืม
เวลาคุณจะซื้อของ
ยังไงครับ
มาเตรียมทำงานอีพ็อกซี่หรืองานสีอุตสาหกรรมเนี่ยข้อแรกเลยนะครับ คุณจะต้องซื้อ สีส่วน A
อืม
สีส่วน B
อืม
และทินเนอร์เฉพาะของเขา
โอ้โห สามส่วนนั่นเอง
อ่าใช่ครับสีส่วน A สีส่วน B ทินเนอร์เฉพาะ ถ้าคุณซื้อแต่สีส่วน
อืม
A ลืมลืมเอาส่วน B มา
อืม
นะครับ หรือลืมเอาทินเนอร์เฉพาะมามันจะผสมไม่ได้
อืม อืม
นะครับแล้วจากบางคนคิดว่าเราจะซื้อทินเนอร์ สาม เอ ทั่วไปมาได้ไหมตอบเลยนะครับว่ามันจะไม่ได้
อืม
มันจะเป็นวุ้น
อืม
ตอนนั้นสมมุติว่า Jotun เขาบอกว่าให้ใช้สี รุ่นนี้ใช้ทินเนอร์เบอร์ สิบเจ็ด ใช้ทินเนอร์เบอร์
อืม
สิบ คุณต้องซื้อตรงนะครับ
อืม
อย่าง ทีเอ
อืม
เขามี R ใช่ไหมครับ อาร์ สองหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อาสามเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่รุ่น
อาร์สามเอ็ด จะเป็นเบอร์ไหนเบอร์ไหนเนี่ยคุณจะต้องซื้อตรงรุ่นของเขา
อืม
นะครับ
อุตส่าห์เลือกสีแพงแล้วใช้ทินเนอร์ไม่ตรงนี่ถือว่า โอ้โห
มาอันนี้อันนี้ยี่ห้ออันนี้อลุ่มอล่วยไม่ได้อ่ะถ้าถ้างานอีพ็อกซี่อลุ่มอล่วยไม่ได้
อารมณ์อร่วยไม่ได้ อ่า
นะครับเคล็ดลับการเตรียมของ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือต้องเตรียมลูกกลิ้งเยอะๆลูกกลิ้งแปรงอะครับ
อืม เพราะอะไรครับคุณหมี ไม่เหมือนสีน้ำยังไงครับ
ไม่เหมือนสีน้ำสีน้ำนี่คือช่างนะครับพี่ๆช่างหรือว่า ลูกค้าเจ้าของบ้าน ดี ไอ วาย เนี่ยทาแล้วก็ล้างทาแล้วก็ล้าง
อืม ใช้ได้หลายงานเนาะ
ใช้ได้หลายงานแต่อันเนี้ย
ถ้าสีน้ำ
ล้างไม่ได้จริงๆล้างได้เอาทินเนอร์ล้างแต่ผมบอกได้เลยว่าทินเนอร์แพงกว่าลูกกลิ้ง
อืม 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 โอ้ จริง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 
เพราะฉะนั้นคุณซื้อลูกกลิ้งใช้เสร็จทิ้งใช้เสร็จทิ้งนะครับรอล้างเนี่ยไม่ได้
อืม แสดงว่ากัดกัดลูกกิ้งพอสมควรด้วยนะ
ครับผมก็เขาเรียกว่าเตรียมลูกกลิ้งไปเยอะหน่อยเผื่อเอาไว้นะครับเตรียมพื้นผิวรองพื้นทับหน้าสามเที่ยวเนี่ยแต่ละเที่ยวเนี่ยแทบจะต้องเปลี่ยนลูกกลิ้งทุกชั้น
อืม เตรียมลูกกิ้งเยอะหน่อยเผื่อไว้เนาะ อืม
นะครับ
อืม นี่ถามถามพนักงานโฮมเพนได้ครับ เพราะว่าเราทาสีพื้นร้านโชว์รูมกันทุกปี
อ่าเราทากันเองด้วยนะฮะเรามีประสบการณ์
<laughs> อืม
นะครับ ข้อที่สองครับเคล็ดลับข้อที่สอง
อืม ข้อสองละ
ก็คือ ในกรณีที่เราจะทาปูนนะครับพื้นปูนเนี่ยเราว่าทาพื้นนะครับพื้นโกดังนะครับพื้นที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ข้อแรกเลยคือ พื้นห้ามชื้น
อืมโอ้โหเรื่องชื้นนี่ไม่ว่าจะพื้นพื้นปูนทาอะไรหรือพื้นพื้นเนี่ยทาอีพ็อกซี่
ครับ
กลัวความชื้นเหมือนกันอืม
ถ้างานใหญ่มากเนี่ยก็คือสามารถเรียกเทคนิคบริษัทสีนะครับ Jotun นะครับสามารถเรียกเทคนิค ที โอ เอ เรียกเทคนิคชูโกกุอย่างเงี้ยฮะนิปปอนเพนเนี่ยไปวัดความชื้นได้
ทีวีชูโกกุเนาะอืม อืม
แต่ถ้าจะแบบง่ายๆก็คืออย่างนี้ครับคุณตัดพลาสติกนะครับพลาสติกใสเหมือนที่แรปอาหารนะครับ
อืม
ขนาดหนึ่งฟุตคูณหนึ่งฟุต
อืม
นะครับแล้วก็ติดสกอตเทปแปะลงไปบนพื้นเลยครับ
อืม
ติดสกอตเทปรอบด้านเลยนะฮะ
อืม
ทิ้งไว้หนึ่งคืน
อืม
ถ้ามีไอน้ำอยู่แสดงว่าใช้ไม่ได้
ยังใช้ไม่ได้เหมือนใส่แมสให้พื้นนั่นเอง
อ่านะครับ
อืมโอ้เห็นภาพแล้วคุณหมี
แต่ว่า อันนี้คือวิธีเช็คแบบง่ายๆ
อืม
นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วแล้วถ้าเราจะเอาชัวร์คือยังไงถ้าตั้งแต่การก่อสร้างปูพลาสติกเลยครับ
อืมอ๋อตอนปูไวเมดก็คือลงพลาสติกเลย
ใช่ครับ
ช่างช่างทั่วไปที่เขาทำงานพื้นจะรู้ดีนะ
อ่าเขาจะลงเขาจะลงพลาสติกก่อน
พูดถึง เราไม่กี่ตังค์เองนะคุณหมีโอ้โหพลาสติกถูกมาก
ครับ กงพลาสติกก่อนชั้นจะเทปูน
อืม
อ่านะครับ
อืมโอ้โหข้อสองละ
ข้อสองจริงๆข้อสองมีอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับพื้นปูน
อืม
นะครับก็คือว่าส่วนมากงานปูนเนี่ยเราจะทาสีเนี่ยอย่าให้มี สีน้ำหรือสีน้ำมันหยดลงบนพื้น
อืม
เพราะว่าอะไรครับงานจะเข้าครับเพราะว่าสีพ็อกซี่มันจะไปกัดทำให้พอง
อ๋อหมายถึงก่อนก่อนทาสีเนี่ยตอนเตรียมพื้นผิวเนี่ย
อ่ะ
ถ้ามีหยดน้ำสีน้ำหรือสีน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวงานเข้า
ต้อง clean ออกต้อง clean ออก
ต้องคลีนออกอืม
สีน้ำสีน้ำมัน clean ยังไงก็เอาทินเนอร์ครับทินเนอร์ สาม เอ หรือทินเนอร์ของอีพ็อกซี่ครับเช็ดหรือว่าเอาเกียงแซะนะครับเพราะว่า
อืม
ใน งานทั่วไปที่ก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีว่าสีฝ้าสีผนังหยดลงมาโดน
ครับ อืม อืม
อ่าเนี่ยครับหรือว่ามีคราบน้ำมันแต่คราบน้ำมันไม่ค่อยมีหรอกถ้าคราบน้ำมันคืองานซ่อมของ
อืม อืม
อู่ซ่อมรถ
อืม
เอาเช็ดคราบน้ำมันออกแต่ว่าไอ้งานบ้านเนี่ยมันจะมีสีน้ำ
สีน้ำสีน้ำมันอืม
กับสีน้ำมันเนี่ยหยดใส่ ซึ่งเอาทินเนอร์ของเขาอะครับทินเนอร์ที่เราซื้อมา มาไว้ผสมอีพ็อกซี่มาเช็ดเช็ดออกนะครับ
คลีนเนอร์มาเช็ดออกอืม
มันจะไม่พองถ้าคุณทิ้งไว้แล้วคุณไม่สนใจคุณทาทับไปเลย
งานเข้านะครับพี่น้อง
การเข้านะครับจะพองแล้วก็จะแก้ยาก
อืมถามคุณวีนิดนึงครับที่ที่พูดถึงความชื้นในข้อสองนะครับแล้วถ้าเกิดเผลอทาไปแล้วเนี่ยอาการมันอะไรที่มันจะฟ้องว่าความชื้นมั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 นมีทำให้เรามีปัญหา
ครับ อ๋อ มันก็จะขึ้นมาเป็นตุ่มคางคกเหมือนหนังคางคก้อ่า
โอ โอ้โหอันนี้จริงเลยฮะเคยเคยเคยเป็นไซต์งานลูกค้าแล้วเจอปัญหานี้จริงๆนะ
ฮะก็ แก้ยากแก้ยาก
แก้ยากแก้ยากถ้าแก้ที่สาเหตุได้ยังไงที่สุดอ่ะ
แก้ยากครับ ใช่
ไปต่อเลยครับ
ข้อสามครับก็คือในกรณีที่เป็นเหล็ก
อืม อืมงานเหล็กบ้างละเมื่อกี้ปูน
เมื่อกี้เราพูดถึงทาปูนเนาะอันนี้ก็พูดถึงทาเหล็ก
อืม อืม
เหล็กเนี่ย ที่เขาบอกว่ารองพื้นอีพ็อกซี่รุ่นอีพ็อกซี่มาสติกเนี่ยมันจะ
อืม
ทาบนสนิมได้
อืม
แต่เราบอกก่อนครับว่าทาบนสนิมที่มันเป็นสนิมที่มันติดแน่นนะ
อืม
ได้ไม่ใช่สนิมที่มันจะลอกมีลอกแหล่
อืม
อ่า ไม่ใช่สนิมที่จะลอกมีลอกแหล่เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทาบนเหล็กที่มีสนิมคุณควรจะต้องขัดสนิมที่มันจะทำท่าจะลอกล่อนน่ะ
อ่าถ้าจะหลุดอยู่แล้วอ่ะ
ออกให้หมด
ขัดออกก่อนเนาะ
ครับแต่ว่าไม่ต้องขัดให้เขาเรียกว่าทุกอนูขุมขนอ่ะ
ไม่ต้องเกลี้ยงอ่ะไม่ต้องเกลี้ยงอืม
ไม่ต้องเกลี้ยงเอาที่มันจะลอกอ่ะให้มาลอกออกไป
อืม
แต่บางคนเขาเห็นโฆษณาว่า สีพวกนี้ใช่ไหมครับทาทับสนิมได้ทันที
อ่าลัสเทคโรแมนติกแปดเจ็ดอะไรเงี้ยลัสสต็อปเปอร์นะทาทับสนิมได้
อ่ะในความเป็นจริงทาได้ครับแต่ไม่ใช่สนิมที่มันจะลอกออก
อืม
ไม่งั้นมันก็จะพากันลอกออกมาหมด
คือไม่เตรียมพื้นผิวเลยไม่ได้
ก็คือคือบริษัทผู้ผลิตเราก็พูดกันแบบแฟร์ๆกับลูกค้านะว่าเขาก็โม้เป็นโม้ไปนิดนึง
อืมอืม อืม
โม้ไปนิดนึงก็คือทาทับสนิมได้แต่ต้องเป็นสนิมที่เหนียวแน่นอยู่กับเหล็ก
อืมใช่ใช่คือคือต้องทำความสะอาดบ้าง
ไม่ใช่สนิมที่มันจะลอกออกมาแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ทำเลยมันมันลดเวลาจริงนะขั้นตอนเตรียมพื้นผิวแต่ถ้าไม่ทำความสะอาดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ก็ไม่ได้อยู่ดีอืม
ใช่ครับ
อ่า อ๋อโอเค
อ่ะเคล็ดลับข้อที่สี่ครับ
อ่ามาข้อสี่ละ ไปเร็วมากเลยนะเจ็ดข้อเนาะ
ครับผม อ่ะ ในการผสมอีพ็อกซี่ที่มันจะมีส่วน A ส่วน B ใช่ไหมครับแล้วก็ทินเนอร์
อืม
ในการผสมส่วน A กับส่วน B ต้องผสมให้ตรงตามสัดส่วน
อืม
เช่นกระป๋องแรก
อืม
กระป๋อง A
สี่ลิตรอ่ะสมมติ
กับกระป๋องเล็กอ่ะกระป๋องใหญ่เนี่ยส่วนมากมันจะเจอกระป๋องใหญ่ หนึ่งส่วนกระป๋องเล็กจะเป็นคล้ายๆ size quart อย่างเงี้ยครับก็ต้องเอา
อืม
size quart เนี่ยเทเข้าไปให้หมด
อืม
นะครับทีนี้ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเราใช้ครึ่งเดียวทำไง
อืม
ก็ต้องเอาครึ่งกระป๋องใหญ่กับครึ่งกระป๋องเล็กมาผสมกันตามส่วน
อืม ในภาชนะแยกเนาะอืม
ในภาชนะในภาชนะแยกแล้วก็คนให้เข้ากันผสมทินเนอร์
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับผสมเข้าไป ถ้าเราผสมส่วน A กับส่วน B ไม่ตรงตามสัดส่วนเช่นผสมเอาตามอำเภอใจ
อ่าแต่เช่นหนึ่งแกลลอนกับหนึ่งกระเออครึ่งแกลลอนกับหนึ่งกระป๋องเลย
เหยาะ อ่า ก็คือผสมมั่ว
อ่าให้ให้ภาพขึ้นด้วยนะฮะภาพภาพประกอบ
ผสมผสมมั่วพูดง่ายๆ
อืม
แบบผสม A เยอะๆผสม B แหยเหยาะเหยาะค่อยเหมือนเป็นเหยาะซ้อน
อ่าอ่าเห็นเหลือเทเทหมดเลยอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้
หรือหรือ part B เอ๊ะช่างคนที่แล้วทำเหลือไว้ทำไมเยอะแต่ส่วน A เหลือน้อยผสมไม่ตามส่วนเนี่ย
อ่า อืม
เกิดอะไรขึ้นข้อแรกนะครับ
อืม
ถ้าผสม A เยอะเกินไปจะไม่แห้ง
อืม A A A มากกว่า
อ่า
B เยอะเกินไปสีจะไม่แห้ง
ถ้า B มากกว่า A สีจะกรอบ
อืมก็คือใส่ตัวเร่งแข็งเยอะเกินไปฟิล์มฟิล์มเออเนื้อสีน้อยเกินไปอืมสีจะกรอบอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ความหนาเหมาะสมอีกอืม
เสียคุณสมบัติ ครับ แต่ ไม่ได้คุณภาพ อ่า แต่บางทีนะครับไม่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยผมก็ทาแต่ส่วน A นะส่วน B เนี่ยช่างมาไว้ไหนก็ไม่รู้ผมก็ทาไปมันก็แห้ง
อืม อืม
แล้ว แห้งไหมถ้านานๆไปมันก็แห้งแต่มันแห้งไร้คุณภาพ
อืม อืม
แห้งพร้อมจะลอกล่อนเพราะว่ามันไม่มีตัวกาวเร่งแข็งเข้าไปในนั้น
อืม อ๋อคือคือให้อธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าคือการแห้งของสีประเภทนี้มันเป็น chemical cure ก็คือ A กับ
ครับ
B ต้องทำปฏิกิริยากันก่อนมาถึงจะแห้งและได้สีที่เป็นสีสุดท้ายที่ดีที่สุดอะที่เหมาะสม
ใช่ครับ
ตามที่ต้องการพอไม่มีส่วน B คราวนี้งานเข้าได้แน่นอนอืมจะเคลมประกันหรืออะไรทีหลังเนี่ยก็ทำไม่ได้เลย
ใช่ครับ ยากเลย พอเขาดูสัดส่วนการใช้อ้าวผสมผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่างานเข้าเลย
นั้นต้องผสมให้ตามส่วน วิธีที่ง่ายสุดเขาให้มาเท่าไหร่ก็ผสมตามนั้นนะครับ
อืม
อย่าพยายามไปแบ่งครึ่งเขาไปแบ่งครึ่งเขาทีไรอย่างงานงอกตลอด
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ต้องใช้ให้คู่กัน
อืม
คำถามถัดไปคือผสมทินเนอร์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตอบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเอ่อพวกสีสีทับหน้าเนาะแต่ถ้าเป็นพวกเอ่อพวกรองพื้นกันสนิมที่เป็นอีพ็อกซี่เนี่ยพวกนี้ต้องไปดูสัดส่วนอีกทีเพราะว่ากันสนิมมันเนื้อค่อนข้างข้นทินเนอร์ใช้เยอะหน่อย
ครับผม ครับผม
ครับผม
ฮะ อ่ะเคล็ดลับข้อต่อไปเลยครับ
อืมข้อห้า
ต่อเนื่องเลยข้อห้า
อ่าข้อห้าต่อเลย
เมื่อผสมแล้วต้องใช้ให้หมด
อืมเออ
เพราะว่าเมื่อกี้คุณหนุ่มเขา
ข้อนี้น่าสนน่าสนใจ
คุณหนุ่มเขาพูดว่ามันเป็นแห้งจากปฏิกิริยาเคมีใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นภายในหกชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงสีจะเป็นวุ้น
อืมถึงจะเป็นแบบเหมือนขนมเปียกปูนอะฮะลูกค้าชอบเรียกกันขนมเปียกปูน
อ่า แล้วแล้วพอเป็นยุ่นๆแล้วเป็นไงครับอยู่เป็นยุ่นๆคากระป๋อง
ยุ่นยุ่น เรียบร้อยครับใช้ไม่ได้
ทิ้งครับ
<laughs> ทิ้งครับสีอะไรด้วย
พันบาทครับพันบาทครับทิ้งครับ
ประมาณสองพันเลยเนาะปัจจุบันนี้กระป๋องหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าพอผสมแล้วต้องทาให้หมดนะครับ
ต้องทาให้หมดฮะ
ไม่ใช่แบบสิบเอ็ดโมงทาปุ๊บถึงเที่ยงพักเที่ยงกินข้าวน้องแนงน้องแนงมาถึงควายทีบ่ายสองโมงอันนี้ทิ้งเลยฮะ
อ่า อืม อืมใช่เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเอ่อธรรมชาติของช่างสีแล้วกันเนาะพอตอนเย็นเนี่ยสมมติคุณใช้ใช้สีน้ำสีน้ำมันอยู่เนี่ยพอตอนเย็นปุ๊บอ่ะสี่โมงครึ่งเริ่มเก็บของห้าโมงกลับบ้านใช่ไหมครับเราก็ปิดฝาไว้พรุ่งนี้มาใช้ใหม่ท
ครับ คีรับ
นี้ที่โฮมเพนเนี่ยเราเคยเจอก็คือว่าลูกค้าเอาสีที่เพิ่งซื้อไปเมื่อวานมาถึงร้านบอกเอ้ยสีเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมมันต้องมาเป็นขนมเปียกปูนเปิดฝามาเฮ้ยกดไปใช้ทินเนอร์ละลายก็แล้วไม่ละลายนะครับเพราะมันแห้งคากระป๋องไปแล้วเราก็เลยทีมงานโฮมเพนส่วนใหญ่นะครับทุกคนเลยที่เราก็ได้ train มาอย่างดีเนี่ยเราก็จะแจ้งลูกค้าในทุกครั้งที่ซื้อเลยว่า ผสมแล้วใช้ให้หมดอย่างที่คุณหมีบอกไม่งั้นเสียดายของมากๆเลยคุณหมี
ครับ
อืม
อ่ะนะครับเคล็ดลับข้อต่อไปนะครับก็คือข้อที่หก
อืม ข้อที่หกละโอ้โห
อ่ะเพื่อไม่ให้งานพังก็คือ เราจะต้องทาสีให้ได้ตามความหนาที่เขากำหนด
อืมยังไงครับคุณหมี
ก็คือ หนึ่งนะครับรองพื้นหนึ่งเที่ยว
อืม
นะครับเว้นประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
อืม
นะครับแล้วก็ทาทับหน้าอีกสองเที่ยวนะครับแต่ละเที่ยวเว้น
อืม
หกถึงแปด ชั่วโมงเพื่อให้ได้ฟิล์มหนาตามที่เขากำหนดถ้าได้ฟิล์มหนาไม่ได้ตามที่เขากำหนดมันจะไม่ทนต่อ
อืม อืม อืม
การเหยียบย่ำ
แหมถ้าอยากได้แบบเทคนิคมากๆนะมันจะเป็นไมครอนไมครอนเลยใช่ไหมคุณหมีนะ
ครับก็อีพ็อกซี่ผมถ้าตัวธรรมดามันประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ไมครอน
อืม
สองรอบมันก็ ประมาณร้อย
อืม
บวกรองพื้นอีกห้าสิบกว่าก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืมนะ
แต่ถ้าจะเอาหนากว่านั้นมันจะมีตัวสร้างความหนา
ฟิล์ม อืม
นะครับอืม
อืม
ก็ถ้าถ้าสเปคเรื่องความหนามันจะมีตัวเขาเรียกว่าตัว High Build เป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งอยู่
อืม
นะครับ
แหมฟังฟังแล้วเริ่มเริ่มเริ่มงงใช่ไหมครับ
อ่ะ
รายละเอียดไปไปถามหาทีมงานขายเราที่ผมไม่ได้ทุกสาขานะครับเพราะว่าอาจจะฟังแล้วงงนิดนึงรายละเอียดมันจะเยอะนิดนึงครับ
ครับ เอาเป็นว่า ทารองพื้นหนึ่งเที่ยวทาทับหน้าสองเที่ยวแต่ละเที่ยวเนี่ยห่าง
อืม
หกถึงแปด ชั่วโมง
อืม
นะครับอย่าทาก่อนบางทีจะเกิดปัญหาด้วย
อืม ขอให้ได้ชั้นบางทีเราบางบางยี่ห้อใช่ไหมคุณหมีสีเข้มสีดีหน่อยนะทาเที่ยวเดียวมันเริ่มขึ้นแล้ว
แต่ไม่ได้
แล้วหยุดไม่ได้ต้องต้องสองเที่ยวเพราะว่าสีพวกนี้มันมันเป็นพื้นใช่ไหมมันต้องทนทานการใช้งานขัดถูจริงๆ
ต้องสองเที่ยว ครับ
อืมรถโฟล์คลิฟต์วิ่งหรือว่าเข็นของอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็น หรือบนเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเที่ยวเดียวเนี่ยถือว่าน้อยน้อยไปอืม
ครับอ่ะ
อ่ะโอ้โหข้อสุดท้ายแล้ว
ทีนี้
อ้าวยังครับยัง
ข้อหกข้อหกเนี่ยมันจะมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องความหนาเนี่ยสมมุติว่าคุณทาพื้นนะครับในส่วนของรองพื้นใสๆไปเนี่ย
ข้อหกอยู่อยู่ในข้อหก อืม
ทาไปปุ๊บแล้วเกิดมันดูดสีหายไปหมดเลย
อืมเอาไงดี
เพราะว่าปูนคุณพุน
อืม
อย่างเงี้ยแปลว่าคุณต้องซ้ำ
อ๋อต้องลองพื้นซ้ำอีกเที่ยวหนึ่ง
ต้องรองพื้นซ้ำอีกเที่ยวหนึ่งครับเพื่อให้
อืมอย่างเช่นสมมติ Jotun เนี่ย Paint Guard Clay Sealer สมมติลงปุ๊บหายดูดดูดมากเลยปูนใหม่นะดูดมากเลยต้องทาสองสองเที่ยว
ครับ ครับ ต้องทาซ้ำไม่งั้น
ก็ต้องเว้นเว้นสี่หกชั่วโมงเหมือนกันไหมคุณหมี
ส่วนมากก็ซ้ำไปได้เลยนะ
ซ้ำได้เลย
ซ้ำไปได้เลยให้มันให้มันขึ้นเป็นฟิล์ม
อืม
ไม่อย่างนั้นมันจะเกิดปัญหาว่าสีตรงนั้นอ่ะไม่มีรองพื้นเลยเดี๋ยวมันจะลอกล่อน
อ่ามันก็จะกลับมาปัญหาเรื่องล็อกร่อนอีก
ฮะ ครับ
อืมโอ้โห
ครับ
อัดแน่นมากนะหกข้อไปแล้วครับ
ข้อสุดท้ายข้อเจ็ดครับ
อืมข้อเจ็ด
ทาเสร็จแล้วต้องทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงไม่ให้คนเข้ามาเดิน
อืม คำถามนี้บ่อยนะว่าต้องทิ้งนานเท่าไหร่ถึงจะใช้งานได้อืม
ครับ ก็ เอาตามเทคนิคเขาบอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงถึง สามสิบหก ชั่วโมง
อืม
เพื่อให้มันเงาสวยเป๊ะ
อืม
ได้เขาเรียกนะทนทานมากๆนะครับแต่อย่างโฮมเพนเราเนี่ยเรา
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
เราก็ให้คนเดินแล้วแต่ว่าสิ่งที่ยอมเสียไปก็คือว่าฟิล์มมันก็จะไม่เงา
อืม เพราะเราต้องเปิดร้าน <laughs> เราต้องเปิดร้านขายของต่อ
เราเราต้องรีบเราต้องรีบ แล้วก็มันก็จะมีรอยเท้าคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณไม่
รับลูกค้าต่อ อืม
protect พื้นที่นะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ย
อืม
มีคนเดินเข้ามามีหมาเดินเข้ามา
อ่าเข็นรถหรืออะไรละอ่ะ
นะฮะ มันจะเป็นรอยเท้าครับ
อืมมันจะเป็นรอยละ
แล้วก็รอยเท้าจะอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาล
อืมใช่เลยใช่เลย
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจะต้องป้องกันไว้ก่อนในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยนะครับถ้ายิ่งยิ่งทิ้งนานไว้ก็ยิ่งดีแต่บางงานก็ต้องรีบอย่างโฮมเพนเราก็ใช้
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ถ้าเอาตามเทคนิคจริงๆก็ต้อง สี่สิบแปดถึงสามสิบหกชั่วโมง
สักสองวันใช่แล้วก็มีหลายๆโชว์รูมนะคุณหมีที่เขาไปทาช่วงวันหยุดใช่ไหมครับโชว์รูมรถไอ้ที่เป็นศูนย์รถใช่ไหมครับเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะทาช่วงสงกรานต์ปีใหม่เพราะอย่างที่บอกอย่างที่คุณหมีบอกว่าต้องต้องทิ้งสักสองสองสองวันนั่นแหละสี่สิบแปดชั่วโมงเพื่อให้เอ่อมันเซ็ตตัวฟิล์มมันเซ็ตตัวแล้วก็ใช้งานจริงได้อืม
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห
ก็อีพ็อกซี่กับสีอุตสาหกรรมนะครับที่เราเล่ามาก็ถ้าใครต้องการจะใช้ทาพื้นทาเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับต่อเนื่องจาก
อืม อืม
อี พี ที่แล้ว
อืม
โฮมเพนเรานะครับเป็นสูตรสีราคาขายส่งขายทุกยี่ห้อเลยนะครับ
อืมเนี่ยคือรูปขึ้นมารัวๆตั้งตลอดคลิปเนี่ย
นะครับ โจตัน นิปปอนเพน ที ยู เอ เพนนะครับชูโกกุนะครับรวมทั้ง
อืม อืม
ดูลักซ์เชอร์วินวิลเลียมทุกยี่ห้อนี้เขามีสีอุตสาหกรรมหมดเลย
ใช่ใช่แล้วเรามีเครื่องผสมด้วยนะคุณหมีเครื่องผสมสีอุตสาหกรรมไม่ว่าจะ
อ่าเรามีเครื่องผสม นะครับ
Jotun ที โอ เอ นิปปอนเพนเนี่ยเราเราก็มีที่ร้านทุกสาขาถ้าลูกค้าให้ดูใช่
ผสมได้ทุกเฉด ผสมได้ทุกเฉดอาร์
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือก
เอ
อาร์ ไอ แอล ใช่ไหม อาร์ ไอแอล
ไอ แอลบี เอส เอ็น ซี เอสนะครับมีหมดนะครับ
อืมอืม
โอเค ก็มาหากับพวกเราได้ครับที่
อืม
Homepaint นะครับ แล้วก็ยินดีมาก ๆ ที่จะบริการทุกคนด้วยราคาขายส่งและส่งฟรีทั่วไทยเมื่อซื้อถึงยอดที่กำหนดอ่า
อืม อ่าบางเดือนเราก็มีโปรโปรส่งฟรีส่งด่วนด้วยนะ
ครับผม
<laughs> ต้องไปติดตามนะครับ
อ่าครับผม ครับวันนี้นะครับ พวกผมนะครับ หมีนะครับ แล้วก็คุณหนุ่มนะครับ
หนุ่มครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็พบกันใหม่ใน
อืม
อี พี หน้าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย